สวัสดีครับ test ก่อนส่งลูกค้าตัวนี้เป็นกำคอในหลังสั้นนะครับ ตัวนี้แต่ว่าระยะเท่าเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น งานปิดท้าย ให้สองฝั่งแบบนี้นะครับกำคองานสวยๆครับแขนล้วนๆ เจ้าของจากอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกไม่หยุด test นะครับ ก็ยัง test ให้ลูกค้าอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่มีเอฟเฟกต์ให้ดูนะครับ เป็นกระเป๋าเก่าหมดเลยนะครับ แต่ยังไงก็การันตีนะครับ รุนแรงแน่นอน ลั่นๆเลยนะครับ ตัวนี้จับเล็งดีมากนะครับ ก็เวลาที่เรา เล็งนะครับนี่เห็นไหมครับหนังรองมันแบนตรงนี้นะครับ นี่คือศูนย์กลางนะครับเล็ง เมื่อเราเล็งนะครับ หนังรองต้องอยู่กลางง่ามนะครับ กลางง่ามนี่ นะครับ เล็ง ให้มันอยู่กลางง่ามนะครับ เราจะเห็น ชุดง่ามเนี่ยครับสองฝั่งนี้ครับ สองฝั่งนี้อย่างละเท่าๆกันนะครับ นั่นคืออยู่ตรงกลางแล้วนะครับ พอเมื่อมันอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ให้เรา ยกหัวง่ามขึ้นค่อมเป้าเลยนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ เมื่อผมเล็งครั้งแรก ผมจะอยู่ต่ำก่อนนะครับ พอผมตรงแล้วผมจะค่อยๆยก หัวง่ามขึ้นมานะครับ ผมรีบเหนี่ยวไกลไปหน่อยนะครับ มันยังไม่ถึงนะครับ มันยังไม่ถึง เดี๋ยวผมยิงให้ดูใหม่นะครับ เมื่อเรา เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเรา เล็งตรงแล้วแล้วเราก็ ยกขึ้นมานะครับ แม่มันเป็นอะไรนะ มาดูยางกันหน่อยครับ ผมว่า สองเส้นครับ รีดเม็ดลูกปืนเข้าไปแล้วก็รีด cable tie ตามนะวิธีตั้งยางนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเปลี่ยนยางลูกค้าต้องได้ตั้งยางทุกคนนะครับ ตอนแรกมันยังจะไม่มี cable tie นะครับให้ลูกค้ารีดให้มันตรงก่อนนะครับพอมันตรงเสร็จแล้วเราก็เอา cable tie รัดตรงนี้ไว้นะครับเพื่อกันอีกชั้นหนึ่งนะครับไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ มา เดี๋ยวผมยิงให้ดูใหม่ เมื่อกี้เฉียดไปเฉียดมา2ทีนะครับ รอบนี้เดี๋ยวผมจัดการให้หมด ยิงให้หมดเลยนะครับ ถ้าเราตั้งยางได้นะครับเล็งเป็นนะครับก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งเลเซอร์หรือว่ากล้องนะครับ ยิงในระยะหวังผล มันค่อนข้างง่ายนะครับถ้า ยิงในระดับ 10 ถึง 15 เมตรเนี่ยคือลูกจะออกเป็นเส้นตรงอยู่แล้วเล็งถ้าเราเล็งเป็นเล็งตรงไหนก็โดนตรงนั้นเลยนะครับ อัดหลังเสาเลยนะครับ อัดหลังเสาเหล็กเลยครับกระเด็นไปไหนไม่ได้ นะครับ ผมก็หยบเข้ามานิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่ามัน ฝนมันตกนะครับเหมือนเมื่อวานนี้เลยนะครับ นะครับหลังจากผมตั้งยางแล้วก็อัดยาวๆเลยนะครับ ไม่มีพลาด นะยางเมื่อเรา ยางครั้งแรกกับยางที่เรายิงไปสักที2ที3ทีเนี่ยมันจะใส่เนี่ยง่ายแล้วนะครับเห็นไหมครับ ผลก็มาจากผม ปรับ ชุดหน้าใหม่ สวยนะครับ แผ่นลายไม้นะครับ มาครับลูกสุดท้ายครับ จัดไปลั่นๆนะครับก็ ขอบคุณลูกค้าจาก อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะครับฝากลูกค้าด้วยนะครับ งานสวยๆแบบนี้ ทำคอ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ